วันนี้นะครับเราจะมาตะลุยออกดินแดนไปจับปลากัน นี่ผมเตรียมตะข่าย กับ เบ็ดที่ใส่เหยื่อมาแล้ว พร้อมที่ไปตกปลานะครับ วันนี้น้ำมันขึ้นเยอะมากเลย ผม เลยถึงได้เอา เบ็ดทั้งเบ็ดคู่ใจทั้งสองอันมา จับปลา แต่ผมไม่รู้ว่าผมจะได้ปลาหรือไม่ ผมเจอปลาช่อนตัวใหญ่ ตอนที่ผมไม่ได้เอาเบ็ดมา ปลาช่อนตัวนั้นใหญ่มาก มาดูกันนะผมจะได้ตัวนั้นไหม นู่นครับมันอยู่แถวนู้น ทุกคนครับมันอยู่ตรงนู้นตรงนู้น เมื่อกี้ผมเห็น ไม่รู้คุณผู้ชมเห็นเปล่านะเพราะผมไม่ได้ดูกล้องเลย มันอยู่แถวนี้แหละครับ จะวางตรงไหนดี เราต้องดูด้วยว่าเราต้องวางตรงไหนถึงจะได้ปลา แล้วผมผมคิดว่าผมควรจะวางไว้ตรงนี้ ผมว่าผมน่าจะไม่ได้ปลา คิดว่านะ ต้องไปที่ที่โล่งๆ ไม่มีหญ้า แล้วก็น้ำไม่ตื้นด้วย โอเค คือใจจริงผมก็อยากปักแถวนู้นนะ แต่ เมื่อกี้ปลามันมาอยู่ตรงนี้ ไม่เอาดีกว่า ผมว่าผมไปปักฝั่งนู้นน่าจะดีกว่า ไม่รู้นะครับว่าคุณผู้ชมเห็นหน้าผมยัง ผมไม่ค่อยได้ดูคลิปของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่ผมจะบอกว่าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปการจับปลาง่ายๆของผมมาเพิ่ม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันตอน ทุ่มหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนทุ่มหนึ่งว่าผมจะได้ปลาหรือไม่ ชึบ ผมยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้ปักเพราะรู้สึกว่าตรงนี้จุดมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือผมเห็นปลามันว่ายตรงนี้ ผมเห็นปลามันว่ายแถวนี้ แต่ไม่รู้ว่ามันไปไหนของมันแล้ว ผมก็จะวางไว้ตรงนี้เหมือนเดิม ผมคิดว่าผมน่าจะได้ เพราะปลาตัวนั้นมันใหญ่ เบลอเตอร์เตอร์เลยเพื่อน อุ้ย ตรงนั้น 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 อยู่ตรงนั้น คุณได้ยินเสียงไหม ไม่ใช่เสียงปลาเลยครับ ผม ดีใจเกอร์เลยครับ ปลามันไปไหนแล้วเนาะ เราต้องคำนวณการว่ายน้ำของมัน ตรงนี้แหละ น่าจะดีสุด ไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าถ้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ มา นั่นทีหลัง อุ้ยลื่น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  อืม เดี๋ยวเรามาดูกัน ต่อไปคือตอน เย็นนะครับ อุ้ยต้นไม้เข้าขา เรามาดูอีกทีกันตอนเย็นนะครับ ขอ จบไว้ก่อนเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยว ตอนนี้ เดี๋ยวผมถ่ายใหม่ตอนเวลาประมาณ หกโมงทุ่มหนึ่งนี่แหละครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสาม สี่ชั่วโมงเจอกันครับ ผมไม่รู้จะได้ป่ะนะ ถ้าได้ทุกคนก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ถ้าไม่ได้ผมขอ คุณพวกคุณช่วยคอมเมนต์หน่อย ถ้าคุณคิดยังไงก็ฝากไอ้นั่นหน่อยครับ คอมเมนต์ แล้วก็กดไลค์กดติดตาม เดี๋ยวผมมาดูกันใหม่ตอนเย็น อุ้ยตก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 น้ำตกน้ำ แถวนี้มดเยอะมากครับ แค่นี้บ๊ายบายครับ จบที่ห้านาที จบที่ห้านาทีเป๊ะๆ